ผมนะครับที่ปรึกษาการขายนะแบงค์นะครับผมวันนี้นะครับเรามาพบกับเจ้า Nissan Kicks นะครับผมตัวนี้เป็นตัวโฉมใหม่นะครับ MY 2023 นะครับผมตัวที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับเป็นรุ่น Nissan Kicks รุ่น VL นะครับผมเราจะเห็นว่ารถคันนี้นะครับหน้าตาเนี่ยภายนอกก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมนะครับผมหน้ารถนะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับหลอด LED เต็มระบบนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือจะมีอักษรตัวหนังสือคำว่าคลิกนะครับอยู่ที่ด้านมุมนี้ด้วยนะครับบ่งบอกถึงความเป็นเขานะครับผมและมาดูที่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหน้านะครับ พร้อมกับฝาครอบไฟตัดหมอกดีไซน์ให้เหมาะสมลงตัวนะครับสไตล์ piano black ตัวของกระจังหน้านะครับก็เป็นสีดำ piano black นะครับผมแล้วก็มีตัวเส้นสายที่เป็นคิ้วสแตนเลสนะครับทำให้แลดูรถเนี่ยมีความลงตัวแล้วก็สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับผมล้อนะครับเป็นแม็กขนาดขอบ
Okay.
17 นะครับพร้อมยางที่รัดรอบเป็นขนาด 205/55 R17 ครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นตัวส่วนของตัวกระจกมองข้าง ตัวของฝาครอบกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับ มาพร้อมกับตัวของไฟเลี้ยวซึ่งเป็นไฟ LED นะครับผมสามารถปรับนะครับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับ และด้านใต้นี้ก็จะมีกล้องนะครับส่องทำให้เราสามารถมองเห็นเวลาเราถอยนะครับ มือเปิดด้านข้างนะครับเป็นแบบ Intelligent Key นะครับสามารถแตะและสัมผัสที่ปุ่มสีดำนี้ก็สามารถจะเปิดและเข้าไปในตัวรถได้อย่างง่ายดายนะครับผมและเป็นระบบที่สามารถป้องกันการโจรกรรมได้ด้วย ตัวนี้คือแร็คหลังคานะครับเพิ่มมิติความเป็นตัวรถนะครับทำให้เกิดความสวยงามทำให้รถเนี่ยดูแลดู smooth และก็เข้ากันนะครับระหว่างตัวของสีรถและหลังคานะครับถัดมาที่ด้านหลังนะครับผมมาดูเสาอากาศนะครับแบบครีบฉลามนะครับผมช่วยทำให้สามารถรับสัญญาณนะครับวิทยุได้อย่างดีนะครับผมและก็มีความสวยงามในตัวด้วย แล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นตำแหน่งของตัวสปอยเลอร์หลังนะครับพร้อมกับตัวของที่ฉีดน้ำตัวนี้ก็จะใช้สำหรับทำงานสอดคล้องกับตัวของที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง เพียงท่านเปิดที่ปัดน้ำฝนด้านใน ตรงนี้ก็จะทำความสะอาดให้ท่านได้ทันที แล้วก็มาดูกันที่ตัวอักษรนะครับคำว่า e-power นี่คือบ่งบอกความเป็น Nissan Kicks e-power ของเรานะครับซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เราได้รับรางวัลนะครับรถไฮบริด Car of the Year 2022 ในปีที่ผ่านมานะครับผมส่วนที่ด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับอยู่ 4 จุดนะครับตรงนี้จะมีพร้อมระบบเรดาร์นะครับผมสามารถตรวจจับวัตถุที่เคลื่อนที่อยู่ด้านหลังนะครับทำให้สามารถถอยหลังได้อย่างมั่นใจนะครับ ป้องกันการชนวัตถุที่เคลื่อนไหวและไม่เคลื่อนไหวครับผม เรามาพบกันที่ด้านในนะครับผมเราจะเห็นในส่วนของตัวของคอนโซลนะครับผมส่วนของตัวแดชบอร์ดด้านหน้านะครับก็จะเป็นวัสดุหุ้มหนังนะครับเป็น soft touch เข้ากับเบาะนะครับและโทนสีภายในของตัวรถนะครับจะเป็นสีดำนะครับผมตัวของส่วนช่องแอร์นะครับ จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับตัดกับขอบสีเงินนะครับ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ที่บ่งบอกถึงความเป็นส่วนของตัวรุ่นของ VL เลยนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอที่สามารถที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับควบคุมระบบต่างๆ
Okay.
ผ่านที่หน้าจอตัวนี้เป็นหลักผมในเรื่องของระบบมัลติมีเดียต่างๆ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมฝั่งด้านซ้ายมือนะครับจะใช้ควบคุมพวกเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ส่วนขวามือนะครับจะใช้ในเรื่องของตัวการควบคุมความเร็วนะครับ สามารถรับโทรศัพท์นะครับ และสั่งโทรออกด้วยเสียงได้นะครับผมมาดูตรงส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับ จะเป็นตำแหน่งของเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับสามารถเข้าได้ง่ายนะครับ ผมเกียร์เนี่ยมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N และเกียร์ D นะครับ และมีเกียร์ B นะครับ และตัวนี้นะครับสามารถจะเข้าเกียร์ N ได้หลังจากที่เราดับเครื่องนะครับ ได้อย่างง่ายดายเพียงเราดันขึ้นไปที่ข้างหน้านะครับ ในจังหวะครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ก็จะเป็นเกียร์ว่างแล้ว ท่านสามารถดับเครื่องนะครับ แม้ท่านจอดขวางรถคันอื่น ก็สามารถที่จะเข็นให้รถท่านสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ ไม่ขวางคนอื่นนะครับผมในส่วนของแอร์ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นระบบออโต้แยกซ้ายขวานะครับ และตัวนี้ที่เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามานะครับ อย่างหนึ่งที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของฮีเตอร์ฮีเตอร์โดยทั่วไปนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยบางตัวนะครับ จะใช้การนำตัวของน้ำในหม้อน้ำนะครับ ที่เป็นน้ำร้อนมาหล่อเลี้ยงระบบ แล้วทำให้เกิดความร้อนขึ้นในห้องโดยสาร แต่ระบบนั้นนะครับจะมีข้อเสียคือ จะทำให้ตัวเสื้อของตัวของหม้อน้ำนั้น เมื่อเกิดการที่รับอุณหภูมิร้อนและเย็นแล้วเนี่ยก็จะเกิดตามดและเกิดทำให้รั่วและก็เสียหายได้ แต่นิสสันของเรานะครับ ที่มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ในรุ่น E และรุ่น V นะครับที่ราคา 20,000นะครับ900 บาทฮีเตอร์ตัวนี้เป็นฮีเตอร์ที่ทำแยกมาโดยใช้ในการที่สร้างอุณหภูมิร้อนโดยตรงโดยที่ไม่เกี่ยวกับตัวของหม้อน้ำทำให้ท่านสามารถใช้งานฮีเตอร์ตัวนี้ได้อย่างมั่นใจนะครับผมแล้วก็อยู่ในมาตรฐานการรับประกันของนิสสันมอเตอร์เรานะครับผมและในขณะเดียวกันนะครับ ในรุ่นของรุ่น VL นะครับและรุ่น AUTECH สิ่งที่เพิ่มมาก็คือ Wireless Charger นะครับที่อยู่ตำแหน่งนี้เพียงท่านนำโทรศัพท์ของท่านที่สามารถชาร์จด้วยระบบ Wireless Charger วางไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ทันทีนะครับผมทำอย่างนี้นะครับ ยกโทรศัพท์ของท่านมาวางไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ทันที ท่านก็สามารถขับขี่รถของท่านใช้โทรศัพท์โดยไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมดนะครับผมในรุ่นของ AUTECH ราคาจะเพิ่มขึ้นมาคือ 31,000 บาท จริงๆแล้วราคาที่ขึ้นเนี่ยปรับขึ้นเนื่องจากว่าอุปกรณ์คือเซมิคอนดักเตอร์ที่ใช้สำหรับในการควบคุมฟีเจอร์ล้ำๆนะครับในรุ่นท็อปถึง 9 ระบบ มีการปรับราคาขึ้นเนื่องจากภาวะของค่าครองชีพและสภาวะเงินเฟ้อ แต่นิสสันเราเมื่อปรับราคาขึ้นแล้วก็ยังมีการนะครับเพิ่มในส่วนของฮีเตอร์และ
Okay.
Wireless Charger ให้เพื่อที่จะทำให้คุณลูกค้ารู้สึกว่าการที่ขึ้นราคาครั้งนี้มีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาให้คุณลูกค้านะครับใน บริการที่มันขาดไปจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์พร้อมทั้งหมดนะครับผมในส่วนของตัวด้านหน้านะครับผมยังมีปุ่มฟีเจอร์ที่ใช้ในการควบคุมนะครับในเรื่องของการกดระบบ Parking นะครับเวลาเราถอยจอดนะครับผมแล้วก็มีส่วนของตัวระบบ Auto Brake Hold นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับยังมีในส่วนของการเลือกโหมดของรถคันนี้นะครับสามารถเลือกเป็น Drive Mode ต่างๆได้ 3 ระบบนะครับมี Eco Mode มี Sport นะครับผมแล้วก็มี Drive Mode ปกตินะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือสามารถเลือกระบบ EV Mode ได้ด้วย ระบบ EV Mode นี้เมื่อเราเลือกนะครับจะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับหลังจากที่แบตเตอรี่นะครับเหลือ 10% นะครับผมเครื่องยนต์นะครับจะสตาร์ทกลับมาทำงานเป็นระบบปกติอีกครั้งนะครับผมตรงนี้นะครับเหมาะในการที่ลูกค้าจะใช้ในกรณีที่จะถึงบ้านนะครับสามารถเลือกโหมดนี้ได้นะครับและจะทำให้ท่านรู้สึกว่าสามารถขับเป็นไฟฟ้า 100% ได้จริงๆด้วยไฟฟ้าเป็นหลักและสุดท้ายนะครับอีกปุ่มหนึ่งนะครับก็คือปุ่ม Start Stop นะครับตัวนี้ก็คือเมื่อท่านเอากุญแจเข้ามาไว้ในตัวรถแล้วไม่ต้องหาสวิตช์เสียบกุญแจนะครับสามารถกดที่ปุ่มนี้ได้นะครับเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทหรือดับได้เพียงท่านสัมผัสปุ่มนี้เท่านั้นครับผมที่วางแก้วน้ำตรงส่วนของคอนโซลกลางนะครับสามารถวางได้2แก้วนะครับผมตรงนี้นะครับมีตัวเสริมนะครับสามารถวางแก้วที่มีขนาดที่ตื้นนะครับหรือว่าลึกได้โดยเพียงแค่เราดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับผม หลังจากใช้งานเสร็จเราก็ใส่คืนเข้าไปนะครับและที่สำคัญคือส่วนของคอนโซลกลางนะครับสามารถวางเท้าแขนได้นะครับทำให้เราผ่อนคลายอิริยาบถยามขับขี่ในการเดินทางไกลนะครับและที่สำคัญคือสามารถเก็บของสิ่งละอันพันละน้อยไว้ในนี้ได้นะครับผม ทำให้การเดินทางของเรานะครับไม่มีอะไรเกะกะนะครับสามารถเก็บได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยตรงเบาะด้านหลังนะครับผมสามารถวางตำแหน่งคาร์ซีทได้ทั้ง2ที่นั่งนะครับผมคือถ้ามีลูกแฝดก็สามารถใช้งานในรถคันนี้ได้อย่างปลอดภัยทั้ง2คนนะครับ
Okay.
ที่สำคัญนะผมอุปกรณ์ด้านหลังนะครับสามารถมีช่องเชื่อมต่อ USB นะครับสามารถเสียบสายและเป็นสายชาร์จเข้ากับโทรศัพท์ของท่านได้เลยแม้กระทั่งผู้โดยสารที่อยู่ตอนหลังก็จะมีที่ชาร์จเป็นส่วนตัวของตนเองนะครับทำให้การเดินทางของท่านไม่ต้องห่วงว่าโทรศัพท์หรือการติดต่อสื่อสารของท่านนะครับจะขาดตอนจากการทำธุรกิจหรือติดต่อกับเพื่อนฝูงที่สำคัญนะครับผมเบาะหลังนะครับสามารถพับแยกได้เป็น 60-40 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันพับกันอย่างไร อันนี้คือส่วนของ 60% ที่พับลงนะครับผมส่วน 40% ที่เหลือนะครับเราสามารถพับง่ายๆนะครับโดยเราดึงที่ปุ่มนี้นะครับผมดึงให้สุดนะครับแล้วก็พับลงมานะครับ ก็จะพับเป็น 100% เต็มนะครับก็ทำให้เราสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มมากขึ้นได้อีกทำให้การเดินทางนะครับหรือทริปท่องเที่ยวของท่านไม่ว่าจะขนของไปปิกนิกมากน้อยขนาดไหนก็สามารถไปได้กับรถ Nissan Kicks คันนี้ครับผมเรามาดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับผม ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ มีปริมาตรความจุที่ 435 ลิตรนะครับ เมื่อรวมกับการพับเบาะ ผมถึงบอกว่าการเดินทางไปกับ Nissan Kicks นะครับ ต่อให้ท่านขนของสัมภาระไปเที่ยวไหนหรือไปปิกนิก ท่านก็สามารถไปเที่ยวและอยากได้อย่างสนุกนะครับ และก็ปลอดภัยแล้วก็สามารถบรรทุกสิ่งของต่างๆ ไปกับ Nissan Kicks เราได้อย่างสะดวกสบายครับ และที่สำคัญนะครับผมเราจะลืมไม่ได้เลยนะครับว่าเครื่องยนต์ e-power ของเรานะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับผมอยู่ที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร แม้นขณะที่วิ่งในเมืองครับ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เรานะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับมากกว่าคู่แข่งที่เป็นรถไฮบริดในหลาย ๆ ค่าย และเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะครับ ต่อทริปจะอยู่ตกที่ 20 กิโลเมตรขึ้นไปเสมอครับสำหรับที่ผ่านกันไปนะครับผมก็คือรถ Nissan Kicks นะครับผมเราจะเห็นว่าความแตกต่างนะครับก็คือมีอยู่ 2 ส่วนนะครับผมในส่วนของฮีเตอร์นะครับและ Wireless Charger นะครับส่วนของฮีเตอร์นะครับจะมีในรุ่นของรุ่น E รุ่น V นะครับ VL แล้วก็ AUTECH ส่วนของ Wireless Charger นะครับจะมีในรุ่น VL และรุ่น AUTECH เท่านั้นนะครับราคาเริ่มต้นเดิมนะครับผมอยู่ที่ 759,000 นะครับเมื่อมีการปรับราคาเพิ่มเข้ามาที่ 29,000 นะครับรุ่นเริ่มต้นของเราจึงเป็นราคาที่ 799,900 บาท ในขณะที่รุ่น V ราคาก็จะปรับเพิ่ม 29,000 บาท เช่นเดียวกัน ในขณะที่รุ่น VL คือรุ่นคันนี้นะครับที่อยู่เราราคาก็ปรับเพิ่มที่ 29,000 บาทนะครับเป็นราคาที่ 919,900 บาท ในขณะที่ AUTECH คือตัวท็อปที่เป็นแบบที่ตกแต่งเสร็จมาจากโรงงานนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 980,000 บาทนะครับผมที่สำคัญนะครับผมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะมาลองขับรถ test drive นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ที่ปรึกษาการขายทุกท่านนะครับหรือที่ผมนะครับผมที่ปรึกษาการขายแบงค์นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 081 นะครับ 754 4077 ขอให้ท่านนะครับนัดล่วงหน้าสัก1วันทางเราจะทำการเตรียมรถให้ท่านได้ขับขี่อย่างจุใจนะครับในระยะทางที่ท่านสามารถเลือกได้ และทดสอบได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญนะก่อนที่เราจะจากกันไป ผมอยากจะบอกว่ารถ Nissan Kicks นะครับเป็นรถรุ่นที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะครับระหว่างน้ำมันไปเป็นไฟฟ้า เพราะรถ Nissan Kicks e-Power นะครับเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า 100% นะครับเพียงแต่ว่าเราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปให้กับตัวโรงผลิตไฟฟ้าก็คือเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีของเราในการผลิตไฟฟ้านะครับเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมเพราะนั้นจึงสามารถจะตอบโจทย์และมั่นใจได้ว่ารถคันนี้นะครับมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ทำให้ท่านนะครับใช้จ่ายและขับได้อย่างมั่นใจว่าประหยัดแน่นอนครับผมแล้วเดี๋ยวเรานะครับพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับ